เสียงนาฬิกาปลุกดังแสบแก้วหู บ่งบอกว่าชีวิตวัย สี่สิบ ของฉันเริ่มต้นขึ้นอีกวัน ฉันชื่อพิมพ์ ทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดในบริษัทใหญ่ ชีวิตดูเหมือนจะมั่นคง มีบ้าน มีรถ มีครอบครัวที่อบอุ่น แต่ลึกๆในใจ ฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างขาดหายไป จนกระทั่งวันหนึ่ง บริษัทประกาศปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ ตำแหน่งของฉันถูกยุบรวม ฉันกลายเป็นคนตกงานในวัย สี่สิบ ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มทลายลงมาต่อหน้าต่อตา ความมั่นคงที่เคยมีหายวับไปกับตา ฉันโทษตัวเอง โทษโชคชะตา รู้สึกว่าชีวิตมันไม่ยุติธรรม หลายวันผ่านไป ฉันเอาแต่นั่งจมอยู่กับความเศร้า โทษตัวเองที่ไม่เก่งพอ ไม่ดีพอ จนกระทั่งวันหนึ่ง สามีของฉันเดินเข้ามานั่งข้างๆ จับมือฉันแล้วพูดว่า พิมพ์ ที่รัก นี่อาจจะเป็นโอกาสนะ โอกาสที่จะได้ทำในสิ่งที่รักจริงๆ คำพูดของเขาเหมือนจุดประกายความคิดในใจฉัน จริงสิ ทำไมฉันถึงต้องจมอยู่กับความผิดพลาด ทำไมฉันไม่ลองมองมันเป็นโอกาส ฉันเคยมีความฝันอยากเปิดร้าน Bakery เล็กๆ เป็นของตัวเอง แต่ก็ไม่เคยกล้าพอที่จะทำมัน เพราะมัวแต่ยึดติดกับความมั่นคงในชีวิต ฉันเริ่มศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการทำ Bakery อย่างจริงจัง ลงเรียนคอร์สออนไลน์ ฝึกทำขนมทุกวัน ลองผิดลองถูกอยู่หลายครั้ง รสชาติก็ไม่ได้เรื่องบ้าง หน้าตาก็ไม่สวยงามบ้าง แต่ฉันก็ไม่ยอมแพ้ ฉันจำได้ว่าตอนเด็กๆ ฉันชอบทำขนมกับคุณยายมาก ความสุขที่ได้เห็นคนอื่นกินขนมที่เราทำด้วยความอร่อย มันเป็นความสุขที่หาจากที่ไหนไม่ได้ ฉันเริ่มทำขนมแจกเพื่อนบ้าน แจกคนรู้จักเพื่อขอคำแนะนำ ทุกคนให้กำลังใจฉัน แล้วบอกว่าขนมของฉันอร่อยขึ้นเรื่อยๆ ฉันเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้น และตัดสินใจเปิดร้าน Bakery เล็กๆ ในหมู่บ้าน ในช่วงแรก ร้านของฉันยังไม่ค่อยมีคนรู้จัก แต่ฉันก็ไม่ท้อ ฉันตั้งใจทำขนมทุกชิ้นด้วยความรักและความใส่ใจ โพสต์รูปขนมสวยๆ ลงในโซเชียลมีเดีย และเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ในชุมชน เพื่อโปรโมทร้านของฉัน และแล้ววันที่รอคอยก็มาถึง ร้าน Bakery ของฉันเริ่มเป็นที่รู้จัก มีลูกค้าประจำมากขึ้นเรื่อยๆ ขนมของฉันขายดีจนทำแทบไม่ทัน ฉันมีความสุขมากที่ได้ทำในสิ่งที่รัก และได้เห็นรอยยิ้มของลูกค้าที่ชื่นชอบขนมของฉัน ฉันได้เรียนรู้ว่าความผิดพลาดไม่ใช่จุดจบของชีวิต แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นของโอกาสใหม่ๆ ถ้าเรากล้าที่จะล้ม กล้าที่จะเรียนรู้ และกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราจะสามารถเปลี่ยนความผิดพลาดให้กลายเป็นโอกาสทองได้ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมที่จะฟังเสียงหัวใจตัวเอง และทำในสิ่งที่เรารักจริงๆ เพราะนั่นคือความสุขที่แท้จริงของชีวิต